แลนด์มาร์คใหม่ เอาใจสายตะวันออกชลบุรี บางนาศรีนครินทร์สมุทรปราการ ใครอยากได้ที่นอนใหม่ มาเลย มาครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สาขาศรีนครินทร์นะครับ ของที่นอนเอกลักษณ์ เอาใจพี่ๆสายฝั่งตะวันออกนะครับ ไม่ว่าพี่จะอยู่ตรงไหนมาสาขานี้ครับ ใหญ่สุดจากของเดิมเนี่ยสาขาตรงเนี้ยมีพื้นที่อยู่ประมาณ สามสี่ร้อย ตอนเนี้ยผมจะขยายร่วมพันตารางเมตรแล้วครับ โชว์ทุกยี่ห้อที่มีขายในประเทศไทย ซีรีส์สลัม โอมาร์ โลตัส ดันลอป ซาติน คิงคอย เลโทนิก ซีนุช แอลเดคอร์ และแบรนด์อื่นๆ อีก สิบ กว่าแบรนด์ ใครอยากได้ที่นอนมาครั้งเดียวจบๆ มาที่นี่ได้เลยนะครับ ที่เอกลักษณ์สาขาศรีนครินทร์วันนี้เราพามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มา ไม่ใช่แต่เพียงใหญ่อย่างเดียวนะครับ แต่เราได้นำทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ที่นอนทั้งหมดมาโชว์ ยกตัวอย่างง่ายๆกับสินค้าตัวแรกที่ผมบอกเลยว่าหาดูที่ไหนไม่ได้เลย จะเป็นตัวนี้ L Decor มาตรฐานจากฝรั่งเศสนะครับ ที่นอนเนี่ย import มาโดยตรง ใช่ ถ้าคุณเห็นแบรนด์เนี้ยคุณจะมีในใจว่า เฮ้ย น้ำหอมเสื้อผ้าหรือเปล่า ถูกต้องครับ มันคือ chain เดียวกัน มันจะมีขายเพียงอยู่ไม่กี่ห้างที่เป็นห้าง high-end ผมคือหนึ่งในสองของประเทศไทยที่ได้สิทธิ์มาขายโดยตรงนะครับ พี่คนไหนสาย gadget ต้องการความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ทุกลักษณะการนอน ตัวนี้เลยฮะ Adjust เตียงไฟฟ้า Smart Tech ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ซึ่งเวลาพี่กดลงไปปุ๊บเนี่ยแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส ตัวโครงสร้างที่นอนจะปรับตามองศาที่พี่ต้องการ เป็นโมเดลเดียวนะครับที่เวอร์ชั่นเยอะที่สุดสูงที่สุด เพราะเกิดจากว่าตัวนี้จะมีการปรับเอนนอนทางด้านเท้า การปรับเอนนอนทางด้านหลัง ที่สำคัญจะมีการปรับศีรษะส่วนบนด้วยช่วยในการรองรับกระดูกสันหลังโดยตรง เคยไหมนอนไปแล้วหมอนนอนแม่งไม่เต็ม ตัวนี้แหละครับปรับได้ ที่สำคัญมีฟังก์ชัน Zero Gravity ที่ช่วยสลายแรงกดในยามนอน พีคกว่านั้น พี่คนไหนนอนไปแล้วกรน พี่คนไหนนอนไปแล้วมีปัญหาที่ว่าต้องตื่นกลางดึกเพราะคู่ข้างๆกรน นี่ครับ Anti Snore กดปุ๊บทุกอย่างจะปรับในส่วนของตัวโครงสร้างให้รองรับกับสรีระหลังโดยตรงไม่ว่าช่วยปรับองศาของทางด้านศีรษะและก็คอ ให้มีการ flow ของอากาศมากขึ้น ลดอาการการกรนได้ เจ็ดสิบถึงแป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงฮะ gadget ตัวนี้พี่หาที่อื่นไม่มีนะครับ นอกจากร้านผม Import นำเข้ามา แพงไหมแสนกว่าบาท แต่บอกก่อนคำว่าแสนกว่าบาทอ่ะในเตียงไฟฟ้าเนี่ยพี่ไปดูคู่แข่งสิครับ ไปดูยี่ห้ออื่นสิครับ ก็จ่ายวีออสเป็นคันนะครับหกเจ็ดแสนในเวอร์ชันนี้ แต่ผมขายเพียงแสนกว่าบาท คุ้มแม่ อีกตัวหนึ่งที่พี่จะไม่เห็นจากที่ไหนเลยสำหรับคุณแม่สำหรับคุณพ่อลูกอ่อนที่ต้องการขยายที่นอน ตัวนี้ครับ เตียงคอก เตียงคอกตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าสามารถ adjust ได้หมด อยากได้ไซส์แปดฟุตเก้าฟุตสิบฟุต สามารถทำได้ แบ่งมาเลยครับ โซนฝั่งคุณหนู เป็นเตียงเนี่ยตีกรอบขึ้นมาให้ ไม่มีปัญหาเรื่องการกลิ้งตกแน่นอน รุ่นนี้นะครับ พี่ชอบเตียงในร้านผมอีก สามถึงสี่สิบ แบบ อยากได้แบบไหนทำเตียงคอกได้หมด adjust ได้หมด เลือกหนังเลือกวัสดุได้ อยากได้ที่นอนแบบไหน adjust ได้หมด ให้มีความหนาเหลื่อมล้ำกันอะไรยังไงทำได้หมดครับศรีนครินทร์เท่านั้นที่ทำได้ ตัวนี้ที่แนะนำอ่ะเพราะอะไรสำหรับพี่ที่ต้องการแปดฟุตเก้าฟุตสิบฟุตผมสั่งทำได้นะครับตามไซส์ขนาดสังเกตจะใหญ่กว่าปกติแล้วตัวนี้เรารับทำตั้งแต่ตัวหลักหมื่นนะจนถึงหลักหลายๆแสนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตระกูลแฟร์มองหรือแกนแฟร์มองหรือรอยัลแฟรงมอนเต้ตัวหนึ่งเดี่ยวๆหกฟุตเนี่ยคุยกันอยู่ที่ประมาณแสนปลายถึงสองแสน ผมทำมาตัวนี้ไซส์แปดฟุตกว่าสองแสนกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับอยากได้เตียง oversize มาที่นี่เดี๋ยวจัดการให้และถูกกว่าที่พี่ดูมาด้วยเอาเป็นว่าราคาส่วนลดราคาต่อรองยืดหยุ่นได้ผมมอบให้อยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่อยู่ชลบุรีฉะเชิงเทราหรือว่าจะอยู่ในส่วนของไกลออกไปอีกจันทบุรีอะไรอย่างเงี้ยที่มาทางฝั่งตะวันออกทั้งหมดพ่อค้าใจดีนะครับอยากส่งฟรีทักมา เอาเป็นว่าพี่นั่งรถมาซื้อผมอ่ะผมส่งให้พี่ฟรียิ่งซื้อหลายๆตัวนะรวมกันนะส่วนต่างที่ผมให้พี่อ่ะพี่เปิดโรงแรมนอนเลยครับคืนนึงเอาที่นอนอ่ะเป็นของฝากซื้อกลับบ้านได้เลยครับของดีประเทศไทยของดีกรุงเทพคือราชเอกลักษณ์ครับซื้อเป็นของฝากโอท็อปกลับบ้านไปชลบุรีจันทบุรีได้เลย อยากจะซื้อโอมาร์แบรนด์หลักๆที่เราเข้าใจตรงนี้เลยฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ดังมากคือตัวรุ่นแฟนทอมเน้นการรองรับกระชับตามรูปแบบตามหลังโดยตรงสังเกตโอมาร์เนี่ยระวางยาวเลยซีรีส์ Slumberland เราจัดเป็น category ให้เลยจัดไล่เรียงตามแบรนด์จัดไล่เรียงตามงบประมาณเรามีสินค้าโชว์ในเนี้ยมากกว่า หกถึงเจ็ดสิบ ตัวนะครับ ในทั้งหมดอยู่ สิบสามถึงสิบห้า แบรนด์ตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงมาทีเดียวครบจบหมดเคยเจอไหมอะไปห้าง ดูดันลอปกับดูโอมาร์น้องตัวไหนดี เซลล์ก็คุยอย่างหนึ่งอันนี้ก็คุยอย่างหนึ่งพี่มาที่ผมครับ มีของจบครบเทียบกันจะๆให้เห็นเลย แม้แต่ตัวนี้ตัวนำเข้าจากออสเตรเลียเฟนโตโตที่พี่ต้องจ่ายแสนสามแสนสี่แสนห้าพี่มาโปรช่วงนี้ผมจ่ายแสนหลักพันมีโปรให้สำหรับเปิดร้านใหม่นะ ตอนนี้คุ้มมาก และที่สำคัญไม่ว่าพี่จะรู้รุ่นไหนจากในห้างมาแล้ว อยากได้ราคาพิเศษมานี่ครับ เปิดรุ่นเทียบชนได้เลย เอาเป็นว่าการันตีราคาถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน เสร็จปุ๊บ อันนี้คือเป็นในส่วนของตัวที่นอนนะ ตรงนี้ไม่ได้มีดีแค่ที่นอน พี่ท่านไหนสายโซฟาสาย recliner ตามมาดูได้เลยครับ มาครับ เราไปดูทางฝั่งโซฟากันก่อน อันนี้เป็นในส่วนของ area ชั้นสองนะครับ ตรงนี้เราตั้งใจทำมา เราจะแบ่งโซฟาเป็น สอง กลุ่ม พี่ต้องการที่เป็นโซฟาตัว L หรือโซฟาที่เน้นดีไซน์ที่เป็นตัวผ้า oversize เรามีโชว์นะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวสั่งทำพิเศษขนเป็ดสำหรับลูกค้าที่ต้องการความ luxury และต้องการความรับกระชับ หรือถ้าลูกค้าต้องการเป็นอย่างตัว L เราก็มีตัวนี้ให้เลือก พวกนี้มันสามารถที่จะ match สี match หนัง match ผ้าได้แต่ที่ peak กว่าของร้านเราที่เป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทยนะตอนนี้เรื่องยอดขายสูงสุด คือเก้าอี้ recliner ครับ มีครบทุกไซส์ทุกรุ่น อยากได้ หนึ่ง ที่นั่ง สอง ที่นั่ง สาม ที่นั่ง สี่ ที่นั่ง หรือ แปด หรือ สิบสอง ที่นั่ง เรียงต่อกันยาวๆสำหรับ area ยาวๆ พี่สามารถมาดูตรงนี้ได้เลย ข้อดีของเรานะครับ หนึ่ง สามารถสั่ง match สเปคได้ match สีได้ match คุณภาพของหนังได้ match ของตัว seat ที่นั่งได้ตาม range ตามเกรดราคา เรามีราคามาตรฐานให้พี่ดูอยู่แล้ว และที่สำคัญถูกกว่าที่อื่นเยอะอยู่แล้วครับพี่ ตัวไฮไลท์นะ คุณดูนะว่าที่ไหนมีเหมือนผมหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ได้แต่เพียงปรับเอนนอนได้นะครับ ยังมีการปรับดันหลังได้ ปรับศีรษะส่วนบนลงมาได้ให้รับกับต้นคอสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน จะเป็นห้องรับแขก เป็น grand sofa ก็ดี จะไว้ในห้องนอนก็ไม่เสียหายครับ เป็นที่ดูหนังที่ดีมาก บางคนกลัวน้อง option มันเยอะไป อยากได้ลองกว่านี้ ได้ตัวด้านหน้าสีส้มเลย ตัวนี้ครับ ตัวรุ่น Tailor ทรงทันสมัยที่สำคัญเน้นรูปแบบของความกระทัดรัด ปรับเอนนอนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าองศา ปรับดันหลังได้ สิบ กว่า step ทำให้พี่รองรับได้เลยครับ พี่จะนอนท่าไหนก็แล้วแต่หลังเต็มหลังไม่เต็มสามารถปรับ adjust ตามการใช้งานได้เลย หรือแม้แต่อยากได้โซฟา recliner ราคาประหยัด ราคา safe safe ดูอย่างพวกนี้ก็ได้ สองที่นั่งคุยกันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเอง ซึ่งโดยส่วนใหญ่โซฟา recliner ทั่วไปเนี่ย พี่ต้องดู seat หนึ่งประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น แต่ผมทำโปรเหลือ สามหมื่น กว่าบาทเอง ยังไม่รวมส่วนลดนะ เอาเป็นว่าพี่ว้าวแน่นอน สามารถ cover หนังเป็นหนังบราซิลได้ อิตาลีได้ และที่เราภูมิใจที่สุดคือหนังตัวนี้ครับ อิตาลีพรีเมียม พี่คนไหนเนี่ยไม่ชอบ texture ของหนัง พี่คนไหนไม่ชอบ texture ความเป็นเหลือบเงา ตัวนี้แหละ ในในภาษาผมเรียกหนังเหมือนดินน้ำมันอ่ะ มันจะนวลนัวนุ่มๆหนืดหนืดหน่อยนั่งไปแล้วไม่ไหล ตัวนี้เขาเรียกอิตาลีพรีเมียม ราคาก็จะแพงกว่าอิตาลีไม่เยอะ แต่พี่ได้ความเป็นเอกลักษณ์ของสี luxury ของตัวหนัง และที่สำคัญหนังพวกเนี้ยเวลาเขาฟอกขึ้นมาในแต่ละหนังของผมเนี่ย texture ของหนังอ่ะมันยังอยู่ครบ มันไม่ได้กัดและขูดออก มันคือการฟอกและใส่ลงสีไปทำให้รูขุมขนของตัวหนังเนี่ยอยู่ครบนั่งไปแล้วไม่ร้อนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าพี่ไปนั่งที่อื่นเนี่ยพี่นั่งแป๊บเดียวเนี่ยแบกความร้อนแม่ง back up หลังกลับขึ้นมาเลย และที่สำคัญทนมาก ใช้ผ้าบิดน้ำเช็ดทำความสะอาด ไม่ลอกไม่ดำไม่แตกแน่นอนครับพี่ แต่จำนำไม่ได้ อย่างพี่บางคนชอบอะไรน้อง พี่อยากได้ชุด home theater แบบ T table อยากได้เป็นตัวนี้ เก๊ะเนี่ยสามารถใส่ของได้นะครับ จะวางแก้วก็ได้ หรือพี่บางคนต้องการเป็น สาม ที่นั่ง ห้า ที่นั่ง ใส่ table กลางเพื่อวางของเพื่อแบ่งโซน ก็ทำได้เช่นกันอย่างที่ผมบอกไป อยากได้ทรง modern มาหน่อย ตัวนี้เลย ตัวขายดีครับ หนังอิตาลีพวกนี้คุยตัวสี่ห้าหมื่นบาท ในตัว step หนังเริ่มต้นนะ แต่ถ้าต้องการลูกเล่นกว่านี้ มาตัวนี้ครับ เน้นทรง modern นะครับ เนื่องจากว่าผมวางเป็นสองที่นั่ง พี่สามารถจับปรับศีรษะส่วนบนตรงนี้ได้เลย ตามต้องการ พี่ล็อกตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นเลย อ่ะ นี่ลงมาละ ข้อดีของเขาคืออะไร อยากปรับศีรษะเล็กน้อยขึ้นมาได้ มันจะมีโดยโครงสร้างการปรับเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ step ให้พี่เลือก adjust กันไปตามที่ต้องการ และที่สำคัญพวกนี้สามารถปรับเอนนอนได้ พวกนี้มอเตอร์เป็นของเยอรมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการรับประกันเนี่ยเราน่าจะเป็นที่เดียวและที่แรกที่รับประกันทั้งโครงสร้าง รับประกันมอเตอร์ รับประกันหนัง ให้ครบครบจบจบ ซึ่งถ้าพี่ไปซื้อที่อื่น พี่ลองถามเขาสิครับ โครงสร้างรับประกัน มอเตอร์รับประกันไหม หนังรับประกันไหม ของผมรับประกันทุกส่วนนะครับ หนังดีเราถึงกล้ารับประกัน มอเตอร์ดีเราถึงกล้าลงทุนในการ offer ให้ลูกค้า และโครงสร้างที่แข็งแรง เราถึงกล้าที่จะบอกลูกค้าว่าของเราเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของด้านดีไคเนอร์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย อยากรู้ของดีที่มันเหมาะสมกับราคาเป็นยังไง มาหาผมธันวานะครับ ที่นอนเอกลักษณ์สาขาศรีนครินทร์ใหญ่สุดในภาคตะวันออก เอาอย่างนี้ โซฟา recliner ทั่วไปขาย สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ผมให้พี่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย อยากได้ลดส่วนลดเพิ่มเติมทักผมธันวามาครับ เดี๋ยวลดเพิ่มเติมให้อีกตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่เป็นโซฟาหนังอ่ะที่ขายอยู่ สามหมื่น กว่า สองหมื่น ปลายทักผมมาครับ อยู่ สองหมื่น กว่าบาท ยังไม่มีส่วนลดไม่เกิน สองหมื่นเจ็ดพัน มีส่วนลดเพิ่มเติมอีก ในกรณีแบบการสองที่นั่ง สามที่นั่ง ผมเตรียมส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่ง แล้วแต่แบบแล้วแต่รุ่นแล้วแต่หนัง เอาเป็นว่าดูที่ไหนมาแล้วเนี่ยอยากจบครบๆมาผมธันวาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาหรือที่นอน การันตี สินค้าที่เนี่ยทันสมัยสุดแล้ว สินค้าที่เนี่ยเยอะสุดแล้วครับ มาดูได้เลยครับ โทรมาครับ โทรมาเลย โทรมาก่อน เราจะได้ adjust ได้ถูก เราจะได้คุยกันตรงประเด็น หรือถ้าในกรณีเอาแบบ real ๆเลยนะ ไม่อยากโทรแต่อยากได้ส่วนลด พี่เชื่อผมครับ พี่ cap cap ไว้ที่พี่ดูอะถูกใจคลิปไหน cap คลิปนั้น มาบอกหน้าร้านดูจากตรงนี้มา ขอส่วนลดเพิ่มเติมให้เด็กโทรหาผมได้เลย เดี๋ยวผมดูให้ ผมเนี่ยยินดีนะครับ แล้วก็พร้อม ดูแลพี่อยู่แล้ว เซรั่มดูแลแค่หน้านะครับ แต่ผมธันวาดูแลตลอดไปนะจ๊ะ เรื่องที่นอนกับโซฟา บอกได้ครับผม